ไม่ด่านนี้ต้องรอดเพราะว่าบ้านเกิดฉัน
โอเค ฉันอยู่สะพาน
เฮียอีลีเจียน
อีชิ่งอีกแล้วเหรอ มันจะมาเก็บอั่งเปาเปล่าวะ
มันมาเก็บอั่งเปา
อ่ะเก็บให้มันมาเก็บ
หาเครื่องเธอสะพานสะพาน
พานพาน
ไม่ออกด่านนี้นานแล้วเนาะ
ใช่
ปอนเช็ครุ่นดิ ไม่มีมา
ไม่มี
เอ้าจะเป็นอะไรจะทำเครื่องแตกเหรอ
เออ
มาแล้วปอวิ่ง
มาเร็ว
ปอมาทางนี้ปอมาทางนี้ปอมาทางนี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาวิ่งตามอยู่มาวิ่งตามอยู่
เดี๋ยวให้มันขึ้นมาเราค่อยกระโดด
มันเก็บอั่งเปาปอ
ลงลง
มาเร็ว
ลงเธอ
เร็ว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 
มันเปิดตู้ทำไม เราวิ่งไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่เร็วเร็วเร็ว
ไม่รู้ ปอกับสปินออก มาไอ้นี่ละ มันแห่แล้วมันแห่แล้ว ปอมาบ้านสองชั้น มันตามปอมาบ้านสองชั้น
มันกดอันติไปบ้านสองชั้นฉันไปสะพานก่อน
มันแห่อีกแล้วมันแห่อีกแล้ว
มันเหนื่อยง่ายเนาะ
เออ
มันไม่มี stamina หรอตัวเนี้ย
ไม่น่ามี เอา
เพื่อนมีพิสูจน์ตน
มันไล่ปออยู่มันไล่ปออยู่ มันไล่แบบวะ มันไล่อยู่มันไล่อยู่
วิ่งอย่างเดียวเลยนะเธอ
เอาเสือกไปล้มไม้ให้มันรู้ตัวอีก
<laughs>
เอาไปไหนแล้ววะ
มันมาสะพานเธอมันมาสะพาน
มันเก็บอั่งเปาแล้วมันก็ไป
มันกระทืบเครื่องสะพาน
อีผีตัวเนี้ยมันโลภ
มันชิงอ๋อมันจิ้มฉันแล้ว
เธออยู่ตรงไหน
สะพานเอ้ยกระท่อมกระท่อม
โอ้ยมันมาหาฉันแล้ว มันสไลด์ไม้ไม่แตก โอ้ยมันตีฉัน มันกระทืบเครื่องแล้วมันก็จะแทงฉันอีกแล้ว มันไม่ตาม มันเหนื่อยไวว่ะ
ปอฉันอยู่สะพาน
ฉันมาแล้ว
มันตามเธอมาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเธอดูหลังให้หน่อย
ไม่ตาม
เธอฉันมืดฟ้ามัวดินมากเลย
มันเธอมาฉันนะเธอฟื้น
เออมันมามันมา
ไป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 
มันไปมันไป หนีด่วนหนีด่วน
เธอต้องฟื้นฟูตัวเองให้ได้
มันตามมาไหม จอจะมืดหมดแล้ว
อุ๊ย
อุ๊ยอะไร
ไม่รู้ ปอผีมา
เอออะ
อุ๊ยมันมาอีคอเดตวิ่ง
เธอมันไม่อุ้ม เป็ดเว้นอยู่ตรงนี้หรือเปล่าฉันต้องคลานหนีก่อน
เธอครบไหม
มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่ มันตามคอเดต
เธอเต็มยัง
ยังเลย เพื่อนกำลังฮิวอยู่
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวไว้อยู่แถวนั้นอยู่
ใช่ใช่เอ้า
เอ้า
มันมาตอนไหนวะ เพื่อนไม่ service เลย สุด
เธอเดี๋ยวฉันช่วยเธอ
ใช่
หิวเลย ทันไหมวะเนี่ย
ถ้ามันไม่เปิดอติมานะ
อ๋อ
เออ
ป้าเดี๋ยวมันอุ้มเรามาเราค่อยๆเดินมา
โอเค
เราต้องช่วยเพื่อน เดี๋ยวฉันช่วยคอเด็ด
โอเค จะขออยู่ใกล้กันหรือเปล่าวะ
ไม่
ทันไหม
มันยกคอเด็ดแล้ว
โอ้โหก็ยกไอ้เหี้ย
โอเคโอเคเธอยกเดี๋ยวไว้
ยกแล้วยกแล้ว
อีคอเด็ดอีดอกทองมาจุกอะไรแถวนี้
ปัดบ้านเล็กบ้านเล็กสองชั้น
มันไล่ฉัน ไม่ไปเอาคอเด็ดต่อ ทำไมเหมือนเขาเห็นคนตลอดเวลา
ไม่รู้
เขาอยู่บ้านใหญ่อยู่นะ สองชั้นได้เท่ากี่เปอร์เซ็นต์
70เอ๊ะเหมือนใครย่องมา ใช่ผีหรือเปล่าไม่ใช่
มันหาคอเด็ดไม่เจอ พี่มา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 อย่าลงไป ว้าย มันตามฉันมา
ฉันจะไปดึงคอเด็ด
เธอระวังนะ มันกลับไปมันไม่ได้กลับไปมันไปเอาเดี๋ยวไว้ อีคอเด็ดว่าอีดอกให้กูคันไปคันมาอยู่เนี่ย
มึงไม่ขอบใจกูเลยเหรอคอเด็ด
ฮิวมันให้เสร็จเลยเธอ
มันวิ่งหนีไปแล้ว
เบสเมนต์อยู่กระท่อม
ปอปั่นบ้านใหญ่ มีคนมาบ้านใหญ่ เอาไปปั่นตรงนู้นดีกว่า
มีคนปั่นอยู่กระท่อม
ใช่มาปั่นอยู่
เอาเหรอเดี๋ยวฉัน
เออ
ปออย่าให้โดนจิ้มนะ
เอ้าผีมันตามมาเหรอ
อุ๊ยมันเห็นฉันแล้วฉันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวไว้อะดีมันพาผีมา มีเครื่องตรงไหนอีกเนี่ย ต้องปั่นบ้านใหญ่อ่ะของเครื่องนั้นติดกัน
ผีไปบ้านใหญ่ ผีไปบ้านสองชั้น เครื่องกระท่อม50ชิบหายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โดนจิ้มกันละนาวเลย
ใช่ มันไล่คอเด็กอยู่
ปอมีอะดรีนาลีนปะ
ไม่มี
ฉันจะจุดแล้ว
ปอกำลังฮิวตัวเองอยู่ เปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเพื่อน
เปิดแล้ว เปิดประตูกระท่อมนะ ไม่มีโนวันใช่ไหม
ไม่มี ทำ quest อะไรลืมไปแล้ว มันมาทางนี้แล้วมันมาทางนี้แล้ว
ไม่มันยังอยู่ มาฉันหิวให้ เธอจะต้องไปช่วยคอเด็ด เธอมี Borrowed Time ปะ
มี
เออเธออย่าระวังโดนดึงหลังนะปะ
แต่ว่ามันยืนเฝ้าอ่ะ
เออเดี๋ยวฉันส่องไฟแล้วเธอก็เข้า
โอเคงั้นไปข้างหลังก่อนนะ
เธอยกแล้วเธอวิ่งเข้ากระท่อมแล้วล้มไม้นะ เธอเข้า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 เลย
เข้าอยู่เข้าอยู่โอ้ย
ไปไป
โอ้ยฉันโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยคัน มันหันหน้าไปทางนี้
เธอมีแทงหลังใช่ไหม
มี แต่เธออย่าโดนแทงนะ เอ้ยเธอ
ปอบล็อก อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปฮิวกันก่อนไปฮิวกันก่อน
โอ้ยบล็อกไม่ได้มันติด
ให้คอเดตฮิวให้ก็ได้ให้คอเดตฮิวให้ก็ได้ฉัน
พอเด็ดอยู่ไหน
phase แรกฉัน phase แรก
พอเด็ด
คอเดตอยู่ตรงนี้อยู่กระท่อม ไม่ใช่เธออย่ามาเข้ามาทางนี้คอเดตอยู่ตรงนั้นเธอฟังเสียง เออ ฮิวกันให้เสร็จฮิวกันให้เสร็จ พี่ไม่ไปพี่ไม่ไปฮิวกันให้เสร็จ คอเด็ดลุ้นคอเด็ดมีบอลโล่หรือเปล่าเนี่ย เธอให้มันตีเธอมาบล็อกเอ้ยยกยกยก อุ้ย
อย่าบังกูติอีห่า
อุ้ยนั่นโดนดึงเลย
โอ้โห
โอ้ย ไม่รอด ทำไมเขาเล่นเนี่ยเราเจอแต่แบบเนี้ย เราเจอแต่คนเฝ้าอ่ะทำไมเขาถึงชอบเฝ้ากันวะ
จริง
ปอคานไปเลยปอคานไปเลย ไล่คอเด็ดแล้ว ตายกันหมด เดอะไว้ ปอคานไปเลยปอคานไปประตูเลย เดอะไว้ตายแน่ล้ม เดอะไว้ตายแน่ ปอคานไป
พอคานอยู่แต่ประตูมันไกลมาก
คอเด็ดมีลุกเองไหมวะเนี่ยโอ้ย โอ้ย อีคอเด็ดนั่นแหละมันบังเลยเดินดึงหลังเลย
มันไม่วิ่งออก
อืม
ปอนึกว่ามันจะล่อเมื่อกี้มันดันวิ่งมาจะยก